สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service ครับวันนี้มีเครื่องเป็นตัว
ผมก็ว่าน่าจะลองแบตดูอะครับ
Netbook Samsung นะครับ เครื่องนี้มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ
ไม่ค่อยได้แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เปลี่ยน
ตอนนี้ก็ทำการ
เราเปลี่ยนแค่บอร์ดพอเราเปลี่ยนแบตแล้วมันไม่หายก็เลยเปลี่ยนบอร์ด
แก้ไขให้เครื่องเปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัว จุดที่ทำการซ่อมไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว MOSFET ที่ทำหน้าที่ในการ จ่ายไฟให้กับตัวการ์ดจอนะครับ มันเกิดการช็อตแล้วก็ทำให้ไฟเนี่ยมันตีกลับนะครับ ไฟตีกลับเข้ามาในลายไฟที่เป็นลายไฟ ยี่สิบ โวลต์นั่นเองนะครับ เลยทำให้ทั้งสองลายเนี่ยเกิด ลายไฟรวมกัน แล้วก็เกิดการช็อตขึ้นนะครับ เพราะว่า ไฟ ซี พี ยู เนี่ยโอห์มค่าค่าไฟค่อนข้างต่ำนะครับ พอ ค่าโอห์มย้อนกลับมาหาตัว ซี พี ยู เนี่ยหาตัว ไฟ ยี่สิบ โวลต์เนี่ยมันก็เลยทำให้มัน รับไฟไม่ไหวนะครับ ก็เลย มีการ protect คือการตัดกระแสไฟทิ้งไปเลยนะครับ ก็แก้ไขโดยการเปลี่ยนตัวเฟดนะครับที่ทำหน้าที่ในการ แปลงไฟนะครับ ตัวนี้ช็อต นะครับ นี่หลังจากแก้ก็เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โน้ตบุ๊ก Samsung ก็รับซ่อมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะซ่อมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาทาง Line ได้นะครับ at Smile I T Service นะครับ หรือ Facebook Fanpage ก็ได้ครับ Smile I T Service ครับ